ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทพเกมอวยช่องที่คนหัวครวยมานั่งเล่นเกมนะครับผมวันนี้ก็ อยู่กับการรีวิวอีเวนต์นะครับมีอีเวนต์เข้ามาแต่ว่าเป็นอีเวนต์อ่าเรียกว่าเลหลังนะครับผมก็เป็นเลหลังหมวกนะครับแล้วก็เพิ่ม skin หมวกเข้ามานะครับผม เพิ่ม skin หมวกโอเค ก็มี skin หมวกเพิ่มมาสองอันนะครับก็จะเป็นหมวก อ่าเป็น skin ที่ชื่อ Summer นะครับ Limited Edition เดี๋ยว นี่ Summer แล้วเหรอ มันมันไม่ Summer <laughs> นี่มันฤดูฝนด้วย โอเคนะครับก็เป็น skin หมวกเข้ามานะครับก็มี Summer นะครับ Limited Edition หมวกไทเทเนียมโจมตีนะครับก็เป็นหมวกสีชมพูใส่หูฟังน่ารักน่ารักนะครับแล้วก็ อีกอันนึงนะครับเป็น Summer Limited หมวกหุ่นไล่กาอันนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะครับผมก็เป็นหุ่นฟางเลยอ่ะตัวนี้เป็นเป็นหุ่นฟางที่แบบใส่แว่นน่ารักโอเค คือใครที่อยากจะเติมมา อยากจะเติมเปลี่ยน skin อ่ะมันก็ได้เว้ยแต่ ออฟจะหายนะเพราะว่ามันไม่มันเป็นอีเวนต์แลกเปลี่ยนนะครับมันไม่ได้เป็นอีเวนต์ได้รับนะครับใครที่จะเติมเปลี่ยน skin เนี่ยก็คิดดีๆนะครับเพราะว่า อ่าอันนี้เปลี่ยน skin แล้วออฟหายนะครับผมโอเค ก็มีหมวกกลับมาให้หานะครับมีหมวกไทเทเนียมโจมตีนะครับหมวกหุ่นไล่กาหมวกไทเทเนียมธรรมดานะครับหมวกระเบิดนะครับหมวกหมัดหมวกกำแพงเหล็ก หมวกโล่นะครับหมวกสงกรานต์หมวกนินจาหมวกช้างนะครับผมทั้งหมดก็เนี่ยก็ใช้ตัวหมวกราชาหมวกก็ตามที่เห็นเลยนะครับคือถ้าใครที่จะเอาหมวกไทเทเนียมน่ะก็ เตออีกหน่อยนึงนะครับเพื่อเอาหมวกไทเทเนียมโจมตีนะครับใครที่จะทำเนี่ยก็แนะนำสองหมวกนี้เท่านั้นนะครับเล่นได้ยาวๆนะครับผมแล้วก็อีกหมวกนึงนะครับหมวกหมัดก็ พอเล่นได้นะแต่ก็ไม่ได้โหดมากนะครับจากที่ใช้ใช้ดูก็ไม่ค่อยมีใครใช้นะครับ เอาไว้ไปเล่นอ่าไปเล่นศึกครอบครัวอย่างเดียวเออครอบครัวแม่งมีปัญหาอีกแล้วโอ้โหไอเกมเฮี้ยนี่ แต่นะครับอีเวนต์นี้ผมจะเอาตัวนี้นะครับหมวกช้างนะหมวกช้างเอามา คือถามว่าเอาเอามาทำอะไรคือเอามา <laughs> แทบไม่ได้เล่นหรอกแต่ว่ามันถูกไงมันใช้แบบมันใช้ราชาหมวกแค่ชิ้นเดียวนะครับเอามาไว้เล่นกับพวกอะไรนะอีโวไอตัวอีโวไดลิสอะขำๆนะครับเอามาเล่นกับตัวไดลิสขำๆนะครับก็ ก็น่าจะเล่นได้อยู่นะครับก็ ราชาหมวกนะครับก็หาตัวหมวกนักฝึกหัด A บวกนะครับสองชิ้นแล้วก็ชิ้นส่วนหมวกสามชิ้นนะครับก็คือผมจะเอาแค่อันเดียวอ่ะเออแค่นั้นเองนะครับ โอเค ไม่มีอะไรใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราปิดนะครับเราปิดอ่า Summer Limited หมวกไทเทเนียมนะครับกับ Summer Limited หุ่นไลกาก็รับแสงแห่งเกียรติยศ วี ไอ พี ไปได้เลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้ว โอเค โอ้ แล้วก็มี โอ้ มีแบบ dark ด้วย นี่ไง ถ้าเกิดว่าเราหาตัวนี้สี่อันนะครับ เราสามารถมาทำเป็น dark หมวกขุนไล่กานะครับ ถ้าเกิดใครที่จะทำหมวกขุนไล่กานะ เอาวันนี้ดีกว่านะครับ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนนะครับผมมันจะสูงกว่านะครับ เพราะฉะนั้นอ่าถ้าแนะนำถ้าจะเอาหมวกขุนไล่กามาเอาตัว dark ก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเอา skin นะครับ ตัวนี้นี่จะดีกว่านะครับผมโอเค ไหนดูก่อน ปิดอะไรได้เพชรเท่าไหร่บ้างไหนนะ โอ้โห ติดตั้งหลุมดำแห่งเสียงเกียรติยศอ๋อเมื่อเกิดคำเตือนโอเคไม่เป็นไรอันนี้ข้ามนะครับ ปิดหมวก อ่า summer นะครับผมรับอย่างละสองร้อยแค่นั้นไม่มีอะไรเลย โอเคที่เหลือก็เหมือนเดิมนะครับอ่ะ แสง วี ไอ พี นะครับ ตัดการ์ดหกสิบเมื่อถึงฝ่ายตรงข้าม ขโมย marble อ๋ออันนี้เป็นออฟน้ำหอมนะครับ ไม่ใช่ออฟกันไกด์นะ อันนี้เป็นน้ำหอมนะครับ แล้วก็ติดตั้งหลุมดำเพิ่มค่าผ่านทาง หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไกด์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอเคก็ก็ได้อยู่ถ้าถ้าเกิดว่าใครจะทำนะครับผม โอเค เดี๋ยวไปเริ่มสุ่มจากของฟรีกันก่อนได้เลยครับผม ได้จี้เครื่องรางอีเวนต์มาหนึ่งชิ้นนะครับ จากทั้งหมด ยี่สิบแปด กล่องนะครับ ก็ มีของฟรีกล่องหนึ่งนะครับ ขอ A บวกสักอันหนึ่งฮึบ โอ้โห A โอเค มาเริ่มเลยนะครับ คือต้องการ A บวกแค่สองอันน่ะ แค่นั้นเลยนะครับ รอดูก่อนนะครับมา ฮึบ ก็ถ้าเกิดว่าปิดเว้นมาเดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวเล่นให้ดูนะครับ ฮึบ โอเค แสง S ผมไม่ลุ้นนะฮะ เอ่อ ค้างไปแล้ว เกมคุณภาพ ฮึบ A บวกไม่ออกเลยว่ะ โอ้โห ออกแต่ A นะฮะ ฮึบ ผมใช้แค่สองชิ้นน่ะ โอ้โห A ออกอีกแล้ว ขอหน่อยเถอะ ฮึบ โอ้โห A ออกอีกแล้ว ฮึบ อือหือ เฮ้ย ไม่ เฮ้ย ไม่ออกเลยเหรอ อืม ต้องเปลี่ยนเป็นป่าบีป่ะเนี่ย เอ๊ะ เงียบไปเลยนะฮะ ฮึบ กดใช้นี้ไป โอเค ขอเปลี่ยนเป็นป่าบีก่อนนะ ป่าบีอยู่ไหนครับป่าบี โอเค ต้องเป็นป่าบีตัวนี้เท่านั้น มา ฮึบ โอ้โห เอแม่งออกเยอะว่ะ อ่ะ สักอันหนึ่ง อือหือ ไม่โผล่เลยครับผม โอ้โห ตัว เอ ออกอย่างดีนะครับ ตัวชิ้นส่วนหมวกนะครับ แต่ต้องการหมวกอะ่ะ ฮึบ เฮ้ย ออกดีไปแล้ว ฮึบ อืม ออกดีเกิน ฮึบ เอ่อ เน็ตค้าง ฮึบ อืม ต้องเปลี่ยนภาษา เดี๋ยวต้องเปลี่ยนภาษาก่อนนะครับผม โอเค เปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ มา โอ้โห เปลี่ยนภาษาปั๊บมาเลยว่ะเฮ้ย ของเขาดีจริงว่ะ ขาดอีกชิ้นเดียวนะครับ ฮึบ อือหือ ขาด A บวกชิ้นเดียวครับตอนนี้ เอาละ ฮึบ <laughs> อะไรวะ กดแค่สองทีแม่งมาสองทีเลยอะ ยอมใจเลย โอ้โห สุดยอด นี่ไง มาแล้วหมวกช้างนะครับผม ใช่ไหม ใช่ไหม Elephant Elephant Hand เอาละ อ้าว ได้ออฟดูดนะครับ โอเค แล้วก็มีออฟ special นะครับ อ่ะ อันนี้เป็นกล่อง limited ฮึบ ดูนะ มีอะไรบ้าง โอ้โห ทุเรศจัดเลย ฮึบ <laughs> อีกอันหนึ่ง โอเค ตั๋วบิน โอเคครับ ฮึบ โอเค เดี๋ยวขอเปลี่ยนภาษาก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันนะฮะ โอเค ก็มาลองรวมแสงกันเล่นๆนะครับ ดูก่อนว่ามันมีอะไรบ้างนะฮะ ก็มีเบิ้ลสามสิบนะครับ ออกเกาะแปดสิบห้าตัดเจ็ดสิบห้าโอ้โห เยอะมากนะครับผม แล้วก็มีออฟกันไกด์ด้วยนะครับ คืออันเนี้ย มันเป็นออฟแสงที่จำกัดเวลา แต่ว่ามันเป็นแสงพิเศษที่มันขั้นสูงสุดเลยนะ เพราะว่ามีตัดเจ็ดสิบห้าออกกรอบแปดสิบห้าเบิ้ลสามสิบนะครับ แล้วก็มีกันไกด์ด้วยนะครับ ก็คือมีโอกาสที่จะได้กันไกด์ด้วยนะจ๊ะ มา ลองดูว่าจะได้อะไรนะครับ ฮึบ เอ้ย โอเคเมื่อถึงพื้นที่ของ ทีมมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะไปเที่ยวรอบโลก เออผมว่าโอเคนะเออผมว่าโอเคนะครับเพราะว่า เราเอาหลุมดังดักอ่าดักเที่ยวรอบโลกไว้ได้นะครับเพราะฉะนั้น โอเคได้ได้อยู่ <laughs> ได้อยู่ อันนี้ออฟอันนี้อะไรอ่ะ อ๋อออฟเก่าโอเคไม่เป็นไรนะครับ เรียบร้อยนะครับผมก็ได้มาแล้วนะครับหมวกช้างหมดไปอยู่ประมาณพันกว่าๆนะครับก็ถือว่า ถือว่าโอเคนะครับไม่เยอะมากนะครับผมก็เอาไว้เล่นขำๆได้นะครับเอาไว้เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูว่าเอาไปเล่นกับตัวไหนได้นะครับสำหรับหมวกช้างนะครับผมโอเคครับผมก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากช่องเทพเก็บโอยด้วยละกันนะครับแล้วก็ใครที่สนใจจะซื้อขายไอดีก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับโอเคยังไงก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผมจุ๊บๆรักทุกคนนะครับบ๊ายบายจ้า